เจ๊
อะไร เออสบายดีพี่น้อง
<laughs> นี่แกจวดกันเล็กๆน้อยๆนึกว่ารับแล้ว <laughs> กำลังตื่น
กำลังตื่นกำลังตื่น
เจ๊เพิ่นจะทำอะไรเมนูวันนี้
ต้มข้าวเปียก
สิต้มข้าวเปียกสู่พนักงานกินเพิ่นว่า
บ่มีโครง ก็เลยเอาน่อง
เอาน่องนี่แหละแซ่บ
อืมเพราะว่าโครงบ่มีเข้าตลาดมื้อเช้านี่บ่มีโครงไก่
บ่มีโครงไก่สับ เอาน่องเลย
เอาน่องเลย
สิต้มข้าวเปียก
ข้าวเปียกก็เอาเส้นแดงเพราะว่าเส้นแดงเพิ่นว่าต้มได้แค่เส้น
แม่นบ่
เออถ้าถุงแดงน่ะต้มถ้าถุงอันนั้นน่ะลวกว่าซั่น
เออ
มันมีถุงนั่นถุงนี้นะความหมายก็เลยถามว่าสีนี่มันมันเป็นอย่างยังสีนี่มันเป็นอย่างจังได๋นะก็เลยเขาเจ้าเลยแนะนำมาว่าถ้าเอาไปต้มต้องตัวนี้
อืม
ตัวนั้นเขาจะลวกขายว่าซั่น
อ๋อ ลวก แล้วก็เอาเฮ็ดคือก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืม ตัวนั้นน่ะลวกเฮ็ดคือก๋วยเตี๋ยวตัวนี้น่ะต้มได้ต้มแล้วมันบ่ติดกันเด้
เออ เออ
เขาเจ้าว่า
อ่าบ่บอกเราก็บ่ได้รู้เดะ
มันก็ฮู้บ่อันนี้ก็เฮาก็ฮู้คือกันเนาะล่ะ
เออ
ลูกรวยเอาตลอดตะกี้นี่
<laughs> ให้เพิ่นหั่นอันไก่ก่อนพี่น้อง
หั่นกันหั่นไก่ยังบ่
ยังบ่ทันแล้วซ้ำ
แล้วจะปรุงอันนี้ให้
สิปรุงอันนี้อีก
อันนี้ก็ต้องใส่บริโฆษณา อันเพราะว่ากะ
แซ่บอยู่แล้ว
อืมเสร็จอยู่แล้วเพราะว่าของเพิ่นยี่ห้อเพิ่นดังอยู่แล้วเนาะ
<laughs>
แล้วก็ ใส่น้ำตาลนิดนึง
ใส่น้ำตาลลงไป อย่าใส่หลายๆมันสิ มันสิหวาน
โอ้ยบ่หลายได้เนาะ
<coughs>
ผงชูรส โอ้บ่แม่นผงแซ่บ
ผงนัว
ผงนัวใส่หลายก็แซ่บหลาย
โอ้ย
ใส่หน่อยก็แซ่
โอ้ย
บหน่อย
โอ้ย โอ้ย พอแล้ว <laughs> มันหม้อใหญ่
หมอใหญ่เด้อหมอหมอหมอสามสิบสองเด้อเบอร์สามสิบสอง เพิ่นใส่เบอร์สามสิบหกให้แล้วมันอึ่ง มันบ่น่าจะเครื่องเลยเปลี่ยนสามสิบสอง
เออ เปลี่ยนใส่บ่เบิ่งไปคนเลเบิ่งก่อนนะ
คนเลคนเลเบิ่งเพราะว่าเพิ่นต้มไว้ให้ก่อนนะเพิ่นตำหางซีใส่กับไอ้พริกไทยแล้ว
รากผักชีกับพริกไทยเพิ่นตำลงไปใส่แล้วพี่น้อง แล้วก็ใส่ซีอิ๊วลงไป ตาเด็กสมบูรณ์ อืมอิหยังนี่ เสียงหยัง อ๋อพริกไทยบ่ พริกไทยหรือขี้ถ่าน ตักออกซะดอก <laughs> ซิมกัน
เห็นไหมเข้มพอดีป่ะ
หึยังจางอยู่
ได้ไหม
อือ อี ทอดกระเทียมเจียว
เอาใส่แม่เกลือเนี่ยแม่ เจียวกับเจียวแบบ แบบ
โอ้
ฟ้าวๆเพราะว่างานมันเร่ง
พอฟ้าวเพราะว่าพนักงานหิวแล้ว หอม
บ่เดือดบ่เดือดเลยว่ะอันนี้ก็ดีแล้วก็จะเอาตีน เอาอันยังก็เอาน่องไก่ลงกันเด้อ ยังบ่ทันได้ลงมีเล่นอยู่
ป๊าด
รอสักครู่เด้อกับข้าวยังไม่เสร็จ
รอสักครู่
เพราะว่า
ป๊าดหอมเป็นตากินแล้วพี่น้อง
ฟ้าวอะนะฟ้าวฟ้าวก็เลยบ่ได้เอาออกมันเปียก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 
ใส่ทั้งเปลือกลมจังหอม
เออกินบ่ต้องกินยังรู้ละนะพี่น้อง กินแบบบ้านเฮาบ้านเฮา
ข้าวข้าว บ้านๆ
ฟ้าวนี่ล่ะ
สุกแล้วบ่
กำลังกำลังกำลัง
เอาละ
เออทำนี่เอา
ปลา
ฟ้าวฟ้าว
พนักงานเริ่มมานั่งถ่าเลย
เพราะว่าเฮ็ดซ่า
เอาจักโมงอะเจ้าเฮ็ด จะสิบเอ็ดแล้วเนาะ
เบิ่งนะคะ เอาเอาสิสูตรสูตรแบบว่า
สูตรแบบใด
ใส่น้ำมัน
เอาใส่มักพริก กระเทียมเจียวแล้วก็พริก พริกหยังก็เขาเอิ้นพริกหยัง
ที่จริงเขาจะเผาอันนี้ห้ามสิมาขัวใส่น้ำมันกับกระเทียมซื่อเนาะ
มันฟ้าว
เผานะ พนักงานมานั่งขา
อืม สิบ่จามบ่
แน่นอนว่าจะ
คือน้อยเถอะ
โอ้ยฉันเดี๋ยวพอแหละอย่าไปเบิด
กินรอบเดียวแล้วพอเนาะ น้ำมันจะระบ่พออายุ
พอแล้วพอแล้วทำละ
พอแล้ว อืม
อืม นี่แหละ
<coughs> โอ้ย
เราไม่ได้เผาเราคั่วเอา
โอ้ย
อยากพอเลย
ตั้งผู้ขูดหนังอยู่เด้อผู้ ขูดหนังกันเซลๆอยู่ตั้งผู้
เสียงเสียงเขียนนะเนี่ยเพราะว่า
อืม เสียงสวด
มันเฮ็ดน้ำหลัง คนงาน
ๆมาแล้ว
พักเที่ยงแล้ว
ใส่เส้น
บอกเอาน้ำมาตักสิคะ น้ำมันจะล้นค่ะเอามา นั่นไงเนี่ย
อื้อหือ
กินซ้ำนี้พอเนาะ
ใส่อีกจังหน่อย
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องมาเดี๋ยวกินซ้ำนี้
เออพอแล้ว เริ่มจะคือๆแล้วนะเพื่อเสร็จมันอืดจักหน่อยเนาะ
เออรอเสร็จเลย
คือแล้วนะ คือจะกินแล้วนะ
นี่จะกินแล้วจ้ะ
เอาผักลงไป ผักบุ้งเราบ่มีบ่
ต้องส่วงในขากันแล้ว
เออขาแล้วบ่ได้ลงไปเบิ่งในอัน
บ่บ่ตายไปแล้ว
ไร่นา ตายแล้ว ผักบุ้งในอันนาน่ะได้
เออหญ้ามันเห็ด
ว่า บ่ได้ส่องเบิ่งจักเทื่อ
ต้นมะพริกก็จะตายแล้ว
ตัวอันอยู่ในคันบ่ตายติ
บ่ตายมันสิตายแดดมันบ่ได้ตายน้ำเลย
เออตายแดดโว้ย ตัวอยู่ลุ่มแล้วมันสิตายน้ำ
เอออยู่ลุ่มน่ะตายน้ำอยู่เทิงมันสิตายแดด
ผู้คือเด็กก็ฝนตกอยู่มันสิตายหยังเด้ จะล้นหม้อแล้วพี่น้องบิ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 เลย เอาฮ้องลง
หอมก็ซอยแล้วล่ะเพราะว่า
เสร็จสิ้นเลย
เพราะว่ามีงานดอกร้านวานในเรือ
อยากอยู่เรือกินเมื่อวานเหลือแต่ผัก
เนื้อกินกับกระดูก
เหลือแต่ผัก อืม ปอกออกอีกแล้วบ่ อื้อหือมันล้นแล้วเจ๊
เอาหมอเนี่ย
เสร็จแล้วจ้าเห็นปะเปลี่ยนหม้อทันที
ยังไม่ได้กินเลย
มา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 ถ้วยละซาวถ้วยละซาว
จะใส่พริกเผาลงไปเลย โอ้ย
โอ้คือคือเริ่มคือแล้วพี่น้อง ใส่ซองจ่องไปได้เมื่อกี้นี่ ซาวเสร็จแล้ว มาเด้อมาเด้อ แล้วละเด้อถ้วยละซาว
น้อง
ผ่าลายลีลัน
เดี๋ยวพอเอามาช้างตัวนั้นถือซองก่อน
ร้อยมาแม่ตักให้ลูก
เออเออบ่ยากหรอก
เจ๊ลูกค้าเจ้าคือลายแท้
จ้าลูกค้าลายจ้ะนี่ไปก่อน
แตกอื่นๆอยู่ อันนี้ของน้องนุ่นบ่ เออ อ่าจ้ะ
หน้ามันบ่พอนะ
โอ้ยมืด ถ้วยพิเศษ อันนี้ถ้วยอันอันนี้ถ้วยเท่าบาทแม่นบ่ อันนี้ถ้วยพิเศษ พิเศษนี่จะประมาณห้าสิบบาทหรือเก้าบาท อ่ะปรุงลงไป
ใส่น้ำตาลจักหน่อย
เห็นไหมเพิ่มความหวานอยู่ ยังหวานบ่พอแม่นบ่ อื้อหือ มาข้อยก็สิปรุงมึกสักบาท แต่บ่ค่อยเผ็ดปานใดดอก คิดว่า
จำปลาแดกไง
โอ้ยจะเว้าแล้วฟังแล้วคือว่ากินปลาแดก ไปแล้วบ่ได้จักสามจอกสิยา
ไป
เรากี้
บ่ อย่า อันนี้
ใส่ตะเกียบอีกเครื่องนึง
ใช่แล้ว เออ เร็วแล้วน่ากินจังเลย
ลงไปเนี่ยเบิ่งใน หิวมันอยากมันยากกัน
มามามาพี่น้องมากินอ่า ข้าวเปียก สูตรเจ๊คำแซ่บ ลุยเลย เป็นร้านอาหารเนาะมันเป็นโต๊ะแถว กินได้บ้านนี้ได้ทั้งเฮ็ดทั้งกิน เจ๊คำเพิ่นกับป้อนข้าวน้องนุ่น อื้อหือ
มาไปนะ
เออ ถอดเสื้อใส่แล้ว เนาะแบบ
มีการถอดเสื้อเนี่ยเพราะอันนี้ว่าจะ
ได้ลายมันก่อนเลย
โตกระดู
ธรรมดา
อืม
ลายไม่งอกมัน สายเน่ามัน
สู้เสียใจ สักมาเดือนแล้วลูกพี่ ฮะ เจ้าและสักลายมาเดือนแล้ว
อยู่กรุงเทพนะ
ฮะ
อยู่เทพ
เจ็ดปีแล้ว
ฮะ
เจ็ดปีแล้ว
ต้องกระซักมาลังเลิกกับเมียเนี่ย ที่อยู่บริษัทนะ
โอ้ยโหมันจืดแล้วล่ะ พี่ของมันช่างดิ ของมันช่างมันก็ยาว่านเลย
มาเจ๊คำ เอาลงมาน้ำหลัง
บอกว่าสิซักโยมเจ็บ
ยัง
ลายนี้ลายนี้ลูกอะ
อืม
ที่แนะนำจะอยากบอก เอารถคนก็แนะนำ
ก็ย่านเจ็บ
บ่อันนี้ลายจะเป็นเจ็บเลย
โอเคเบิร์ทุกคนคลิปนี้มาเบิร์ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศให้ดูให้กินแล้วกัน กินก๋วยเตี๋ยวไอ้กิน
กินเบิดบ่ กินเบิดบ่
ต้มข้าวเปียกไว้สำหรับพี่น้องขอตัวไปแล้วคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี